ให้มองหานะครับอนุสาวรีย์ชัยก่อน เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ผมจะสอนเรานะครับ เมื่อเรามองไปที่อนุสาวรีย์ชัยมองไปทางขวา มันจะมีป้าย LG อยู่แล้วก็มีสะพานลอยเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับให้มองไปที่คำว่าเกาะดินแดง เราจะไปขึ้นรถเมล์ตรงจุดนี้นะครับ เราจะไปยังไงเราคงไม่ข้ามถนนไปจุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานลอยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะ ผมพาเดินเลย ละเอียดยิบ เวลาข้ามถนนต้องระวังนะครับ มันจะมีรถตลอดนะครับ สะพานลอยด้านหน้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานลอยไป เมื่อขึ้นสะพานลอยเสร็จนะครับ ให้เลี้ยวขวาตรงนี้ เดี๋ยวทางด้านขวามือจะเป็นถนนไปที่กระทรวงแรงงานนะครับ ถ้าใครนะครับอยากขึ้นแท็กซี่จุดนี้ก็ได้นะครับ ราคาก็ประมาณ 50 บาท โอเค เดินต่อนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ จากนั้นก็เลี้ยวขวาตรงนี้ ขวามือก็จะเป็นจุดที่เราต้องลงนะครับ อนุสาวรีย์ชัยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ตอนผมมากรุงเทพใหม่ๆผมก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก โอเค เมื่อถ่ายรูปเรียบร้อย เราก็มาตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ลงบันไดไปนะครับ ผมจะพาอ่านนะครับ ป้ายรถเมล์นะ ว่าเราจะไปลงป้ายไหนนะครับ ตรงนี้จะมีหลายรถเมล์ผ่านเลยนะครับ หลายสายเลย เราจะไปที่จุดจอดนะครับป้ายรถเมล์นะครับของโรงเรียนพิบูลประชาสวรรค์นะครับ สายที่ผ่านก็สาย 12 36 36ก168 171 529 นะครับ สามารถที่จะขึ้นรถเมล์ได้ตามที่บอกเลย นี่ครับ อันนี้คือสาย 12 แต่จะเป็นรถคันเล็กนะ ราคาก็ 10 บาท แต่ผมเรียกขึ้นนะครับ คันนี้ถูกกว่าอีก 2 บาทนะครับ อันนี้จะราคา 8 บาทนะครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวด้วยนะครับ เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ มันไม่ไกลแล้วนะครับจากจุดนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราต้องรีบเลย เดี๋ยวมันจะลงนะครับเป็นอุโมงค์นะครับนี่ครับลอดอุโมงค์มาพอมันขึ้นอุโมงค์จะอยู่ป้ายแรกเลยครับ โรงเรียนพิบูลประชาสวรรค์จะอยู่ป้ายแรกเลยจะกดออดหรือ บอกพี่คนขับก็ได้นะครับว่าเราจะลง ป้ายโรงเรียนพิบูลประชาสวรรค์ ถึงบอกว่าทุกคนต้องคล่องตัวนะ เวลา รถเมล์จอดต้องรีบลงเลยนะครับ นี่ครับ พอลงแล้วนะครับให้มองหาจอนะครับมันจะเป็นจอทีวี เขียนว่าโรงเรียนพิบูลประชาสวรรค์ จากนั้นให้เดินตามทิศทางจอเลยครับ เดินมาตรงนี้เลยเห็นสะพานลอยไหมครับเราจะเดินไปจุดนั้นแหละ นะครับ แล้วก็เดินผ่านสะพานลอยไปนะครับ ขวามือจะเป็นโรงเรียนนะครับเห็นไหมป้ายโรงเรียน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ขวามือตรงนี้จะเป็นกระทรวงแรงงานนะครับ เราจะเดินไปตรงโน้นน่ะแต่เราต้องเดินอ้อมนิดนึง เดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับนี่ครับจุดนี้เราต้องเลี้ยวทางไปทางด้านขวา เดินมาเรื่อยๆครับใช้เวลาประมาณ 7-10 นาทีนะครับ ไม่นานเท่าไหร่ นี่เห็นป้ายกระทรวงแรงงานไกลๆแล้วครับนี่ครับป้ายกระทรวงแรงงาน แต่เราไม่เข้าตรงจุดนี้นะครับอันนี้จะเป็น ประตูที่1นะครับ เราไม่เข้าจุดนี้นะ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ ด้านขวามือจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เดินมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะผ่านนะครับ ประตู3นะครับ เราจะไม่เข้าประตูนี้นะเราเดินผ่านไปเลยเราจะไปที่สำนักงานประกันสังคมครับ เดินไปเรื่อยๆ ประตูที่เราจะเจอต่อไปก็คือประตูที่4นะครับเรายังไม่เข้าตรงนี้นะครับ เราจะเข้าตรงประตู5นะครับนี่ครับนี่คือ เราจะเข้าประตูนี้ ประตูจะเปิดเวลา 5:00 นนะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับ และแล้วเราก็มาถึง นะครับกระทรวงแรงงานนะครับสำนักงานประกันสังคมนี่คือตึกที่เราจะสัมภาษณ์นะครับ หรือตึกที่คุณมาสอบนะครับ เป็นที่เดียวกัน จะอยู่ชั้น 10 นะครับ